Betterverse คืออะไร สวัสดีค่ะ นาย Rawisutttt คงฉางนะครับ มาจากโรงเรียนปัญญาวิทย์ ฟังดูแล้วเนี่ย เหมือนชื่อในจักรวาลในมาเวลสักเรื่อง จริงแล้วมันคือโลกที่ดีกว่าด้วยการสื่อสาร โห ฟังดูแล้วเนี่ย เหมือนเราต้องมีพลังวิเศษ แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมีค้อนธอร์ เราก็สร้าง Betterverse ขึ้นมาได้เหมือนเราเอา Metaverse มาบวกกับการสื่อสารดีๆเข้าไป แล้ว กลายเป็น Betterverse แต่จะเป็นโลกที่ใช้สื่อแล้วไม่ toxic และไม่มี fake news และไม่มีดราม่าในตอนจบ สมมุติเราเนี่ยนำเสนอข่าวเรื่องโลกร้อน แต่นำเสนอในรูปแบบของ VR ทำให้ผู้รับชม VR ไม่กล้าทิ้งขยะลงพื้นอีก หรือการที่เราเนี่ยทำคอนเทนต์แปลกๆ แต่แฝงสาระไว้ในคอนเทนต์ทำให้คนที่ชื่นชอบเข้ามากดไลค์กดแชร์ และตาสว่างแบบไม่รู้ตัว แบบนี้แหละคือคอนเทนต์ใน Betterverse เรานิเทศไม่ได้เรียนมาเพื่อพูดเก่งหรือทำกราฟิกสวย แต่เราเรียนมาเพื่อพัฒนาโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ด้วยการสื่อสารที่เข้าใจง่ายและโดนใจ สื่อไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือในการส่งสาร แต่สามารถเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนโลกได้เลยนะ ถ้าเราใช้มันถูกวิธี นี่แหละคือ Betterverse โลกใหม่ของการสื่อสารที่ทั้งสร้างสรรค์ ใส่ใจ และมีหัวใจ วันนี้จบไปแล้วนะคะ ใครสงสัยก็เจอกันในค่ายนะคะ